ผมว่ามุมกล้องมันแปลกๆไป
ไม่แปลกมุมนี้เท่นะ
หรือไม่แปลก <laughs> ผมว่าแปลกๆผมอยากหาที่วางอะตอนนี้
ถือไว้ถือไว้ฝึกไว้โอ้โหเล่นกล้ามมาตั้งนานมาถืออะไรไม่ได้เลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะถือ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เอาเองบอกให้พี่ถือ มา
เออผมถือเองดีกว่า
เอาไปถือให้เดี๋ยวถือให้
ไปนั่ง
นี่เราไปกินข้าวกันมาแล้วแล้วก็กลับมาเซ็นโปสเตอร์เสร็จเรียบร้อยครับ
ได้ครับ Yeah
เย่เย่เย่
เซ็นโปสเตอร์เสร็จเรียบร้อยรอเจอทุกคนพรุ่งนี้นะฮะ
วุ่นวายจังคู่นี้เย่ Santa with me เย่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 
Yeah Santa here
Baby Santa
Santa here เมโลดี้เพิร์ด
Hello Santa
เมโลเพิร์ด
สวัสดีครับ
อันนี้ฮะ
คือหลายคนแบบคิดถึงพวกเราแล้วตะกี้เห็นก็เลยคุยกับน้องว่ามาไลฟ์ดีกว่า
ผมเห็นด้วยเห็นคนแคป
แคปอะไรนะ
ภาพคู่เรา
ว่าพูด
ที่ติดมาจากพี่จู
เหรอ อ๋ออยู่ในกล้อง ดูน่าสงสารเกินก็เลยมาไลฟ์ดีกว่า
อะไรด้วยกัน
อุ้ยเหลือ 4% เอา power bank power bank อยู่ไหนวะของพี่
อยู่
ดูหน่อย
นี่
โหแล้วเองเปิดแล้วเองไม่ดูเลย
ผมเปิดอย่างเดียวแล้วพี่
แบตเองเหลือ 4% อะ
เดี๋ยวผมเปิดแล้วพี่ตามแล้วกันคราวหลัง
มาในฝรั่งเศสอยากไปมากครับบองชู มากะลอง ถือว่าเป็นฝรั่งเศสอยู่
ได้อยู่
ความรู้สึกใช่
แปลกๆมันไม่ได้นอนดิพี่วันเนี้ย ก็เลยชัด
นี่เดี๋ยวพวกเรามีคอนแฟนคอนนะครับ
ครับ
อีกกี่เดือนอีก2
ใช่
เดือน
2 เดือน
ช่วงนี้คือกำลังแบบเริ่มวางแผนกันแล้วว่าอยากจะทำอะไรบ้าง
ใช่ครับผมมีคุยวางแผนไว้แล้ว
จริง
ก็ เดี๋ยวรอดู
ใช่ถ้าแบบอยากใครแบบอยากให้ทำอะไรก็บอกพวกผมได้นะ
พิมพ์คอมเมนต์มาได้ฮะ
อยากให้เพิร์ต้าตลกไหม จริงนะเราขายหล่อมันเยอะเลยนะ
ใช่จริงๆผมก็ไม่ใช่คนตลาด เฮ้ย
แน่
ตะเลิด
แต่เลย
เฮ้ย
โอ้ ไอ้นี่ผมจำได้อันนี้มันคือวันที่เราถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ไอโอยโอย
โออิชิ
โอยชิใช่
ถ่ายโออิชิแล้วก็โอ้โหกว่าจะผ่าน เธอคิดดูเพิร์ต้าเป็นคนไม่ตลกนะ
ใช่
เราขายหล่อกันนะ
ใช่เพราะเราเป็นคนตลาด
ใช่ ใช่ yellow
สีเหลือง
อะไรต่อ
มะม่วง
มะม่วงอีโต้
แมงโก้ โอ้โห
โคตรมั่ว
อีโต้อะ
อีโต้มีดเนี่ย
เล่นมั่วไปหมดเดี๋ยว
อะไรยังไงสิ
อยากให้โฟกัสตรงนี้
เนี่ย
ให้ทุกคนโฟกัสอันนี้คืออะไร คาบเลยเนี่ย ผมเห็นมันสักพักแล้ว
หาแป้ง
อ๋อ
หาแป้งหรือแป้งเป็นก้อนเลย เอ้ยเดี๋ยวพี่มีอะไรจะให้เองกินเดี๋ยวเราไปลงไปซื้อกันดี
เหรออะไร
ใช่ คือเพื่อนพี่ ปอน เคยกินมาก่อน มันเป็นอะไร
ถั่วเน่า
อร่อยมาก ต้องลอง
ถั่วเน่า
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกกันให้จริงจริงจริง
จริงเหรอ คือทุกคนต้องเล่าก่อนพี่ปอนชอบถั่วเน่ามาก
ครับ ชอบถั่วเน่าซื้อไปฝากแกได้นะ
เออ
ตาปอนเนี่ย <laughs> เขาพูดเหมือนอายุเยอะ
แต่เอาจริงๆเราสองคนดู
อืม
ก็สบายดีนะพี่
ทรงนี้เองเหมือนคนญี่ปุ่นจริง
ผมแก่แล้ว
ไม่ <laughs> จริงๆเอ้ยแล้วผมพี่ตะกี้มันขึ้นมาได้ไงอะไรนะ
พี่ผมเหมือนคนญี่ปุ่นยัง
เหมือน
เออของพี่ก็ได้อยู่
เออ อะไรวะเนี่ย
ของผมก็ได้อยู่
<laughs> ไม่ดีดีไม่ต้องแบบนี้นี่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 
พี่ อื
เอ้ยอย่า
ม
ไปนั่นอย่าไปหยองมัน
อย่าไป
มันเท่จริง
หย่องไหนก็ดี
หยอง
แต่ช่วงนี้เราสองคนผมยาวมากเลยอะ
ยาวมากไม่มีเวลาไปตัดเลย
ใช่
แต่คุยกับน้องนะอวยกันเองอะว่าแบบเฮ้ยเท่
จริง
เฮ้ยเองเท่เว้ย แล้วผมยาวแล้วมันเท่
พี่ก็เท่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่จับให้ถือกล้องไปตั้งไป
อืม อืมโอเค อืม
เดี๋ยวผมให้
โอ้โห โหส่งอะไรวะเนี่ย
อืม
เอาไกลไกลไปไกลไกลไปไหนโอเคโทษโทษโทษโอ้ยใครส่งใส่
ใกล้ไปนะ
พี่จูไปไหน
พี่จูอยู่ในห้องเขางอนผมเนี่ย
จริงเหรอ
ผมไปเซ็นแล้วไปเลอะเตียงเขา
ปากกาเลยเหรอ
ปากกา คือมันเยอะมาก
เออ
แล้วไอ้เราก็เอ้ยปากกาเราก็วางไว้อยู่ใช่ป่ะคือกำลังจะหันไปหยิบอะไรสักอย่างนึงหันมาเฮ้ยปากกาหายไปไหนวะอ้าวไม่เป็นไรเปิดแท่งใหม่แล้วกัน
เออ เออ
สรุปมันไปอยู่ข้างล่างของแผ่นโปสเตอร์
แล้วก็อ๋อ
แล้วก็ไอพี่ฟอสก็โยกไปโยกมา
เออแล้วก็คือเละ
เละเทะไปหมดเลย
เละ
ใช่
เออก็สมควรแล้วแหละที่
จริงเลย
ได้เซ็นโปสเตอร์อยู่ข้างหน้าห้อง
แล้ว จริงๆเดี๋ยวมันต้องมีคลิปออกมาแหละแล้วเสร็จปุ๊บพี่จูบอกว่าพวกเองออกไปเซ็นข้างนอกแบบพูดเล่นๆอ่ะ
อืม
พวกผมมันไปนั่งเซ็นกันอยู่ข้างหน้าห้อง
เออ
ตรงระหว่างทางเดินแบบทางเดินห้อง
อืม
อาจจะเหลืออยู่นิดนึงไง
ใช่ผมเห็นแล้วเพราะว่า
บอก กูจะอาบน้ำนะมึงออกไปให้หมด
จริงเหรอแล้วผมโทรไปไม่รับด้วยนะ
อะไรโทรไม่รับ
โทรไปไม่รับด้วย
งอน
คือผมเดินไปเดินเล่นมาแล้วเดินขึ้นห้องมา จะเดินเข้าห้องแล้วเห็น
คือพี่จูมันน่าจะมีความแบบความสะอาดกับเตียงนอนอ่ะ
อ
และไอพี่ฟือสมันเอาหมอนเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะตั้งไว้แล้วก็เซ็นโปสเตอร์นี่เซ็นนี่แล้วเท้าก็แบบยังไม่ได้อาบน้ำ
ม เออ อืม <laughs>
<laughs> สงสารไอพี่จู
เออ เออ ก็ดีแล้วที่มาออกมาเซ็นข้างนอก
ก็สมควรแล้ว ไปเซเว่นหน่อยเอ้ยไปข้างล่าง
ไปปะ
ไป ไม่ต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ไม่เออไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
ชิวๆเลย อย่าไปคิดเยอะได้
อยาก ให้ทุกคนเห็นสภาพผมตอนนี้
เรามันต้อง life is free
ผมโอ้โห
มาจะถือให้
อันนี้พี่ใส่เสื้อฮู้ดใช่ปะโอ้โห กางเกงช้างซะด้วย
น่ารักเลย
ไป
ไปคุณหนูต้าไป
โอ้โห
ไปคุณหนูครับ
โทษนะ คุณหนูแต่งตัวไม่น่ากับผมเลย
เอาไป
คุณพี่แต่งตัวไม่น่ากับผมเลย ฮึบ
เฮ้ยโทรศัพท์มันไปหยิบเนี่ย
อ่ะไปพี่ไปหยิบโทรศัพท์มา คือ ไลฟ์นี้ชิลมากอะพี่
โคตรชิว
มันไม่มีอะไรจะ life is free ขนาดนี้แหละ พวกเรามัน โซ
ผมได้ตุ๊กตามาเยอะมากเลยขนาดผมยังไม่ทันเริ่มงานเลย
ไปเรื่อย เออ
เอง
คุณ
ก็ได้มา
ใช่
เยอะมาก
ได้แบบเป็นสุ่มมาก็มีเป็นตุ๊กตาเป็นตัวก็มี
เต็มเตียงหมดเลย
เออแต่พี่เพิร์ธชอบตุ๊กตาใช่ไหม
ก็รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
ว่าเองก็ชอบเหมือนกัน เบบี้ต้า
<laughs> ไม่นะผม
คือผมจะบอกให้เบบี้ต้าเขาชอบ
ทุกคนซื้อเบนเทนมาให้พี่เพิร์ธได้นะครับผม
Hello Kitty ครับ เบบี้ต้าเขาชอบ Hello Kitty
เอาจริงๆเบนเทนเมโล
มี
ไมเมโลดี้
ฉันเลย
ชั้นหนึ่ง
ありがとうございます。ฉันเลย
ชั้นหนึ่ง
ありがとうございます。
เอ้ยทุกคนครับทุกคน จะ
หายไปแล้ว
อย่าบอกนะว่า
หายไปตั้งแต่แรกเลย ใช่ไหม
รอ ทุกคนครับ กลับมายัง
คือว่าจะบอกนะว่าหายไปตอนโรงแรมอะ
ทุกคน ผมหายไปกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมพูดเยอะมากเลยนะตะกี้
ผมพูดกันเยอะมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้นโถเน่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเราไลฟ์หายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อะไรอะ หายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่
ผมพูดกันนานมากผมไปอยู่กันอยู่กลางสี่แยกหน่อย
ไปอยู่กันกลางสี่แยกแล้วพูดกันเยอะมากโอ้ตายแล้ว
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย โอ้โหเอาอิงไม่เปิดเน็ตไง
โอ้โห
นี่ผมจะรีวิวต้าก่อนตะกี้พูดตั้งนานตะกี้ว่าแบบไลฟ์อยู่
อ่ะ เอาอีกรอบเนาะเอาอีกรอบใช่ไหม
ต้า หาเจอเน่าไหม
คือขอเล่าก่อนทุกคนตอนแรกอ่ะผมอยากแค่มาไลฟ์ที่ห้องเล่นๆชิวๆ มา
เอาน้ำเลยเอาน้ำได้ไหม
พาลงมาเซเว่นเลย เอาก็ได้พี่
ถั่วเน่ามันไม่มีอะนะตกมันหายไปไหนวะ
yes ไม่มีโดนัล <laughs> ขอให้ไม่มีขอให้ไม่มี เรากำลังทำภารกิจหาถั่วเน่ากันอยู่ครับทุกคน ตอนนี้ พี่เบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย เจอปะ
พี่ว่ามีสรุปว่าเราหายไปตั้งแต่ลิฟต์เลย
ใช่
โอ้โห
อุ้ยโอ้เข้าเลย
ต้า Hello Kitty
เราหายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่ ค้าง น้อยอ่ะ น้อยอ่ะแต่ไม่มีใครไม่มีถั่วเน่าตอนนี้
ไอโน เออนักตกไปไหนอะ
หรืออันนี้ไม่มีเปล่า
เฮ้ยเอาไอ้นี่มาอันนี้อร่อย
ได้
นั่นแหละ
ก็ได้
ข้าวปั้น
เอาปั้น
นัตโตะไหนวะ โอ้ไม่มีนัตโตะนี่มันเดินหาทั้งโตเกียวเลยบอกเลยคืนนี้ไม่นอน
ไม่มีนัตโตะ เดินคนเดียวนะพี่ ผมไม่เดินกับพี่นะ <laughs> ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมา3แพ็คเลยทำไงวะ
มันมีได้ยังไง
นี่
เอาไปแจกพี่จูพี่ฟอส
เอาเก็บไว้กัน
เออ
เอาอะไรเดี๋ยวพี่หยิบให้
แล้วผมต้องกินกับพี่จริงๆใช่ไหม
ไม่ พี่ไม่กิน
โอ้โห เอาคนละคำคนละคำกับผมดิมาดิ ผมไม่เอาอะไรอะพี่ผมกินอันนั้นกับพี่พอละ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย โซเดียมนะเว้ย
ไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสนะ
<laughs> Life is free
เอาน้ำไป
น้ำ ไม่เอาอ่ะเอ้ยผมเอาแซนด์วิชดีกว่า ทุกคนคงงงนะฮะว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์ทำอะไรอยู่ เรา กำลังไลฟ์ซื้อของในร้านสะดวกซื้ออยู่ครับ ก็ ถามว่ามาจุดนี้ได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ตอนแรกที่คุยกันไว้คือจะไปไลฟ์ที่ห้องนะฮะ แป๊บเดียว นะ ไปไปมาๆก็ มาหยุดอยู่ที่หน้าแซนด์วิชแล้ว
เอาเลย
เอาแซนด์วิชอย่างเดียวพี่
มา
ไป
เค้กบิน
เย่ โทษนะ คุณหนูไม่แต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยอะ คุณหนูแต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยใส่เสื้อฮู้ดใส่กางเกงใส่รองเท้า <laughs> แล้วตัดภาพมาที่ผมเสื้อยืดเกงช้าง slipper ไหนไหนคุณมีอะไรอยากจะพูดไหม ไหนหลอกผมมาเนี่ย
Love you ตาตา
<laughs> ขอบคุณนะ
โอ้โหเราหายไปนานมากเลยที่เราพูดกันอยู่หน้าสี่แยกอะไรก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มีเลยพี่สักพักนึงเลย <laughs> พูดเยอะด้วย
ไอ้ตาไม่ยอมเปิดเน็ตด้วย
โอ้ยพูดเยอะด้วย
อ๋อ thank you อะไรก็ต้องใช่ไหม
อะไรนะ สมา
บอกว่าจะเอาถั่วไหมครับ
ตลกจริงๆเลย แต่เอาจริงๆที่ญี่ปุ่นนี่ feel ดีมากทุกคน ยังคุยกับพี่เพิร์ดอยู่เลยไป เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร ดูบรรยากาศมันดีจัดเลย
ดีมาก คือไปตรงไหนก็สามารถถ่ายรูปได้
ใช่
เอางี้
เมื่อกี้ <laughs> มีคนญี่ปุ่นยืนอยู่ข้างๆแล้วต้านี่บอกเลย
<laughs> นี่
โชว์รองเท้าดิโชว์นิ้วโป้งโชว์นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตาต้าท้าลมทุกคน
<laughs> แหม
นี่
<laughs> โคตรแย่ ก็เดี๋ยวบอกตอนแรกจะมาไลฟ์เฉยๆไลฟ์เฉย
สรุปว่าเห็นพี่ปลอมตัวเอง
ๆฮะยังไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่
สุดปลอมตัว
เอาผม นี่
มันก็มาด้วยกันได้ก็บอกเมื่อกี้
นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย
คุณเพิร์ดเองคุณเพิร์ด
อ๋อเพิร์ดเพิร์ด
นี่เราหาที่นั่งกินนัตโตะเลย
อ่ะ สรุปผมต้องกินใช่ไหม
ต้องกิน ของดีอ่ะนี่พี่ไม่ปล่อยให้พลาด
โอ้โห ไปไหนเนี่ย อ่ะ
ยืนตรงนี้
นั่งกินตรงนี้ไหม ยืนด้วย
เดี๋ยวยืนกินเนี่ย
อ๋อยืนกินโอเคได้
แต่ต้าสัญญาห้ามอ้วก
แต่มีที่นั่งกินนะ
อะไรนะ
ได้สัญญาสัญญาสัญญา
โหไอปอนอ่ะไม่ยอมกินเลยใช่ตอนพี่กินอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
แล้วอันนี้คือพี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
อะไรนะ
พี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
ไม่คือเขาชอบมากกินได้ไปเขาข้ามถนน
อ๋อพี่ชอบ ยืนตอนแรกจะยืนกินไม่จะข้ามถนนข้ามอะไรวะ
งงไหม
ไปไปไป ไปกับพี่ได้ตลอด
แต่บ้านเขาสวยจริงนะหมายถึงว่าแบบแสงขนาดแสงกลางคืนอะแสงจากไอ้หลอดไฟอะ
สวยมาก ใช่
เบื่อไปว่ะ
แต่ว่า มันสามารถถ่ายรูปได้ทุกตรงเลยอะ
มุมสวยหมดอะสะอาดมาก
ใช่บ้านเมืองเขาสะอาดจริง
นี่นัตโตะตาต้า
เฮ้ย อันนี้เพิร์ต้าไม่ใช่เหรอต้องกินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ เพิร์ดไม่เป็นไรวะเนี่ย
นัตโตะเพิร์ต้า
วันนี้พี่ให้เองเป็นพี่ต้าเลย
โอ้โห
ไม่เป็น Hello Kitty Hello Santy มาเนอะไม่เอา
แหม แหม
โอ้โหแค่กินอะแค่กินก็ดีกันยังไง
ไหนดมดมดม อ๋อ ดมดม
ว่าแต่มันเปิดไงวะนี่
ทุลักทุเลมั้ย
อือหือ
อือหือ
เก็บกัน
ผมช่วยไหม
อ่ะ ยัดให้หน่อย
เดี๋ยวยัด
โอเค ใส่ซอสไป
เพิ่มความแย่
ใส่ซอส
เอา
ไปเลย
อันไหนอร่อยกว่า
เรากลับไปตรงแสง
อันไหนอร่อยกว่าถ้าใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอส
อะไรนะ
แล้วใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอสอร่อยกว่า
คือใส่ซอสมันก็อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
งั้นลองกินแบบไม่ใส่ซอสก่อน
เขา ให้เจาะเนี่ย
เออปึ๊บ
เจาะ
เสร็จปึ๊บ
ดึง
ยังไงต่อ
นี่
อ๋อแล้วก็ดึงถุงออก
ใช่
แล้วก็เอาซอสออกก่อนปะ อื้อหือไหนดูสิ
อื้อ
อืม อืม
ทุลักทุเลเหมือนกันนะเรา
อืม ที่วางดีๆมีไม่วางเนี่ยข้างหลังเนี่ย
โอ้โหโชยุหกใส่ปากพี่โคตรเค็ม เฮ้ยแต่มันก็ไม่แย่นะอร่อยนะ
แค่โชยุไงพี่
แค่โชยุ
<laughs> กินแค่โชยุได้ไหมล่ะ
ไม่แต่คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันจะนัว
อืม
ๆแต่คนไทยนี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> ผมคนไทยครับพี่
อ่ะ แค่นี้แหละ
อืม ดึงออกไม่หมดด้วยนะ
เริ่มแล้วเริ่มก่อตัวแล้ว
ผมน่ากลัวมาก
คนดู 16,000 เลยเหรอ
ฮะ สวัสดีนะครับ 16,000 คนกำลังดูพี่คนนัตโตะอยู่ตอนเนี้ย
คนนัตโตะเนี่ย
อ่ะ แล้วพี่กินด้วย
อะไรนะ
คนเสร็จแล้วกินแบบอูมามิ
เฮ้ยมันก็ไม่แย่ต้า
จริงเหรอ
หอมหอมแต่จริงเขาบอกว่ากินกับข้าวมันจะอร่อย
เฮ้ย งั้นลองเลยไหมพี่
อ่ะต้า
อ่ะพี่ลองเลยอ้ำ
เองก่อนเลย
อ้ำก่อนเลยพี่อ้ำ <laughs> อ้ำก่อน
อะไรนะ อ่ะ
อ้ำพี่ก่อน
มามีคนเขินเลย เราแพ้เลย สมัยก่อนพี่ไม่ได้เลยว่าถ่ายวอล์กเลยอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ตาต้าครับนี่ครับ
ไม่แล้วอันนี้พี่กำลังเนียนอยู่ <laughs> ผม
คือแบบไม่ได้อ่ะ
คนละครึ่งคนละคำคนละคำ
เอาคนละครึ่งโอเค ตาชูดปุ๊บพี่ชูดตามเลยอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
อ่ะ
เคี้ยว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  เคี้ยว เคี้ยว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 
โอ้ย
เอาอร่อยอ่ะ
เหลือ
เคี้ยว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  เคี้ยวกลืนกลืนกลืน กลืนตาตานี่นี่ตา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  เป็นไง หอมไหม ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน มันเป็นไงรส
ผมอยากบ้วนน้ำลายทิ้งเลยเหรอเนี่ย
ไม่แต่บางคนชอบคือชอบเลยนะเว้ย
หรอ
ใช่
ใครชอบ
แต่พี่ไม่แล้วหนึ่ง
อ่ะพี่ลอง
ไม่
แหม
น้ำมีน้ำอยู่ในนี้มีชาเขียวอยู่ มีซื้อมาเผื่อไว้
โอ้ขอบคุณนะพี่
เอาขนมกิน
ซื้ออะไรที่มันพอกินได้มาให้ผมด้วย
Hello Santy
โอ้โห
คนดู 18,000
มันเกินคำบรรยายอ่ะพี่เมื่อกี้
ดู เพอร์ต้ากินถั่วเน่ากันตอนนี้
พี่มันเกินคำบรรยาย
เหรอมันหนักเลย
มันหนักเลยพี่อ่ะพี่มา ผมว่าแค่อธิบายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหได้
คือพี่อ่ะไม่เข้าใจหรอก
อะไรนะ แล้วเองบ้วนลงไปในนั้น แล้ว เองจะตักขึ้นมาให้พี่กินต่อไอ้เชี่ยนะโอ้โทษครับ
ไหน ไอ้ อุ้ย
นาโตะแม่
เปื้อนเหรอ
งเต็มกางเกง
อุ้ยเย่ เย่ อ่ะพี่ผม
เหม็นจริงตา
เย่ เย่
เหม็นเสื้อมีจำกัดด้วยเอามาน้อยมาก
ต้องใส่อีกปะเนี่ย
ไม่ได้โทรศัพท์ใครเนี่ยโทรศัพท์ตาแล้วถือไป
โอ้โห เดี๋ยวไม่เราเสื้อนี้ต้องใส่ต่อไหม
เอามา อะไรนะต้องใส่ต่อเพราะมีจำกัด
<laughs> ผมเอามุม
อันนี้ คำนี้เพื่อนน้องชายผม
ผมเอามุมที่ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนที่ผมบ้วนลงไป
เอาเล็กๆๆสักคำ
เฮ้ยเขียวอ่ะเขียว เฮ้ย เฮ้ย กลืนเหรอ
คืน
เฮ้ย
อันนี้
What
ดี
เฮ้ย คนจริง ทำได้ไงวะ
โดนบ่อย โดนบ่อยตั้งแต่เด็ก
<laughs> ใช่เหรอเดี๋ยวผมลองอีกคำหนึ่งดิ
มันไม่แย่ถ้ามันกินข้าวกับไข่ที่เรากินกันตอนเย็นอ่ะ
เหรอ
มันไม่แย่
ผมลองเคี้ยวด้วย
ลองเคี้ยว เยอะๆเยอะๆต้าเยอะๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs>
โอ้ยทุกคนไม่ไหวพี่
สงสารน้อง แล้วดูชุดแก พร้อมนอนอ่ะกางเกงช้างกางเกงช้าง
เฮ้ยแล้วหยุดซูมดิ โอ้โห นี่ก็แผนกล้องมาจังเลย
เอามุมนี้ต้าชอบมุมวัยรุ่น
โอ้โหมุมวัยรุ่นเลยไป 2K เลยเนี่ยนี่ เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยแปลว่าคนไม่เห็นตอนเองนั่งอยู่ในลิฟต์แน่เลยแบบ
ไม่น่าพี่
แล้วแบบโอ้โหเซ็งเลย เธอพลาดช็อตเด็ดมากๆทุกคน เปิดไฟกันยังเพิ่งถ่ายรูปเก็บแบบอุ้ยมันเหนียวมือมากเลยมันเหม็นสุดๆเลยอย่าไปจับเลยนะ
อย่าพึ่งดีกว่าแหมแต่จับโทรศัพท์ผมสั่นเลย
ฝั่งนั้นคนเยอะมาก
ฝั่งนี้กัน ไปพี่
กลับมาเถอะ
ไปกลับกันเถอะ ถึงเวลาแล้ว พอแล้วเลิกจับแล้วนะ โทรศัพท์ผมอะ
นิ้วบนนี่มี3 นิ้ว
เลิก เอา
ได้ไอ้นี่ตาชอบ
ขอบคุณนะครับแต่ว่า
โคตรชิว
เฮ้ยพี่มันข้ามไม่ได้ตรงนี้
อะไรนะ
ข้ามมึงทำอะไร พี่เอาไป
ค่อยๆดูแล้วอ่ะไม่เป็นไรจ้ะเอาน้ำมาน้ำ
เออ
แต่นาโตะไม่เอาเลย
นัดโตอยู่
นาโตะเอาไปเก็บ
อ๋อไม่เอานะ
นาโตะเดี๋ยวให้พี่ฟอสกับพี่จูไง
เดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโทรถ่ายมา
ไม่ลังเกงพี่โคตรเหม็นเลยนะ
จริงเหรอ
แม่งนาโตะแม่งหยดเป็นก้อนเลย ก็ชุดเราชุดมีจำกัด
เพิร์โต
ตาโตะ
เพิร์โต
ทุกคนพวกเรามีแฟนคอนด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้ให้เราไปโชว์กินนาโตะบนเวที
<laughs> อย่าเลยเดี๋ยวจะมีคนอ้วกกลางเวที
ต้องงด
นี่โรงแรมอยู่
นี่ฝั่งนี้ครับ
มันเข้าทางข้างหลังนี้ได้นะพี่ ไม่ได้ละปิดละ
ไปนี่แหละ เหลือฮะ ไอเนี่ยราเมงเจ้าเนี้ยแปลว่าแม่งดังจริง
ผมเคยกินแล้วพี่ร้านเนี้ย
ดีนะ
ดี
คืออยากกินราเมงมากผม แล้วคือตอนเย็นไปกินชาบูแล้วมันอิ่มง่าย แบบไม่ได้จอยกับชาบูมากแต่ราเมงนี่คือที่สุด
เราลงเครื่องมาพูดเลยอยากกินราเมง
ไอ้โบเองก็ชอบนะ
ชอบพี่
ใช่ไหม
ที่สุดแล้ว แต่ร้านเนี้ยอร่อย ไปกิน
แต่คนต่อตั้งแต่เย็นยันตอนนี้ยังแน่นเลย
ใช่
เนี่ย
ร้านนี้ทุกคน แนะนำใครมานะฮะ
แต่นาโตะนี่ แนะนำไหม
นะก็แนะนำนะ อาจจะมีบางคนชอบบางคนไม่ชอบ แล้วแต่คนไป
เท่าไหร่วะ 1,200 เยนเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ได้ อร่อยให้เยอะด้วยพี่ ชิวๆครับ feel like home
รองเท้า slipper
ชิวๆ feel like home
slipper กลางโตเกียว
โอ้โหจะบ้า แล้วใครบอกมาไลฟ์เฉยๆล่ะ
สวัสดีจากโคลัมเบียสวัสดีฮะ
ดีฮะ เอาจริงๆ fan con เราถ้าอยากให้เราสองคนทำอะไรก็
จริง เดี๋ยวนั่งปิดตรงนี้
พิมพ์มาได้นะครับโอเค นั่งปิดแล้วกินนัตโตะปิดไปพี่
กินไม่กินละ
เอาไม่เอาแล้ว
เพราะว่าเองติดใจ
โอ้ย เหม็นนัตโตะ
เหม็นจริงไม่กล้าจับเสื้ออะไรเลยตอนนี้
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ปลอมตัวกับเลย โอ้ป้ายกางเกงผมเอ้ยโอ้โห
มันไม่เลอะแล้วมันโดนมัน
เล่นสกปรก เล่นน้ำลาย
เอาเหรอ
ครับผมก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วแฟนคอนของพวกเรานะครับผมก็
ครับ
ใกล้แล้วอีก2 เดือนข้างหน้า
ใช่แล้ว ครับ
กดบัตรก็เร็วๆนี้แล้วเนาะ
เร็วๆนี้ก็กำลังคิดโชว์อยู่อย่างที่บอกไปนะว่าแบบใครอยากให้พวกผม PerthSanta ทำอะไรอะบอกได้เลยนะคือแบบก็
ใช่ครับ
กำลังวางแผนเหม็นมาก
แล้วก็แขะทางนี้
อยากเอาล้างมือสุดๆ ก็สามารถบอกได้นะว่าแบบอยากให้พวกเราทำอะไรกัน
ใช่ ครับผม
นะจ๊ะ ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนแบบรักเราแล้วก็ชอบเราขนาดนี้แล้วตะเกียก็เห็นมีคนแบบแท็กเราเข้ามาว่าแบบเฮ้ยมาให้มันไลค์อโบออกไปให้ตาตานี่
จริง อันนี้ อ่ะ
<laughs>
นี่
นี่
อยู่บนหัวพี่ ครับยังไงนะ
ก็แบบอยาก
มี
แบบขอบคุณทุกคนที่รักเรามาเสมอเลยจริงๆ
ใช่ครับผม
support เราจนเรา
สุดๆ
แบบขนาดนี้ก็แบบดีใจมากๆ
จนเรามีทุกวันนี้ได้
ใช่
ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะหาอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผม
ครับ นี่หมามันเตะปากพี่เบี้ยวเลย
ไม่หายไปแน่นอน นี่ เดี๋ยวผมต่อไปจะเป็นผมนี่แหละเด็กปาก
ไปเลยไป
อยากเล่นนะ ครับยังไงก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยววันนี้ไปพักผ่อนแล้ว
นี่ รักนะจ๊ะเพิ่งเซ็นกันเสร็จเนี่ย
รักเหมือนกันนะครับใช่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับให้หายคิดถึงั
ขอบคุณนะคร บ ให้หัวใจนี่บ๊ายบาย
นี่คิมิโนโตะบ๊ายบาย
ไป
มาต้ากอดพี่หนึ่งทีมา
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไร
กดเนี่ย
กดปิดนั่นแหละ เดี๋ยวก็จบตอนนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ